เนี่ย สไตล์เคเลย
เออแต่สวยอะ
น้อยชิ้นโป๊เปื่อย
เออสวย คือเขาใส่อย่างนี้แล้วใส่อย่างไหนอีกอะ
นี่ อันนี้หมวกเค
อ๋อ
ดูดิ ปักตาแตก
อ่า แล้วกางเกงอะเค
เอ๊ะไอ้นี่ก็ทำกล้องตกเก่ง นี่ไงเค
ตาแตกก็ส่งไปปักที่นี่
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นส่วนของ
แล้วก็คือ
นี่เคมาตรวจงานฉันเหรอหรือว่าอะไรฮะ
ฮะ
มาตรวจงานเหรอ
ก็ตั้งใจดูอยู่
เค
โอ้โห
อันนี้ก็ในส่วนของสูทและเสื้อเชิ้ต
อ๋อ โอ้ยแต่อย่างนี้มันแทบจะไม่เห็นตัว glitter เลยนะ
เคอยากให้ติดโป๊เหรอเค เดี๋ยวจะได้บอกให้ว่าไม่ต้องใส่
เอ้า
ต้องไม่ใส่เสื้อเชิ้ต
ไม่ต้องใส่ เสื้อคลุม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะให้ให้ดูอีกชุดหนึ่งก่อนเพราะเราไปโยจิก่อน นี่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 เค เหมือนโดนตรวจงานอะแป๊บนึงนะ
แล้วเราเดินกันมันเหมือนแบบห้องเรามันแบบย่อย
อันนี้ก็คือเป็นชุดของโยจิ
ผมยุ่งสุด
ที่เราจะไปก่อนนะเค มีความเป็นญี่ปุ่น
โยจิยามาโมซัว
อ่า
ซึ่งก็คือ เบาบางแบบสุด
เสียวเสียวเลยอย่างเงี้ย
โอ้
เฮ้ย
แรงมาก
เอ้า
อยากถูก
แล้วมันเหี่ยวสูไหมล่ะ
โอเคโอเคไม่เสียวไม่เสียว
เป็นการเป็นการ
เรียบร้อยมาก
เป็น ยากุซ่าเค มาในธีมพี่นักเลงที่รัก โอเคไหมเค
มีไม่พูดเลยอะเค
มีน
มีหนาว
มีนกำลังหนาวแล้วมีนทาลิปอยู่เค
อยากได้ยินเสียงเขาเหรอ
อ๋อ โอ้
แต่คือปัญหาก็คือเป็นอะไรกับการไม่จ่ายค่าเน็ตค่ะไหนอธิบายสิ
ย พี่มีซื้อ
ประโยคเด็ดรอบนี้ก็คือ
ไปกี่กิก พี่มีซื้อไปกี่กิก
14
โอ้โหแล้วไปกี่วัน
ฉันก็ซื้อ14 แต่มันก็ยังใช้ไม่หมดนะใช้เรื่อยใช้ไฟด้วย
แต่ว่าประโยคประโยคเด็ดนางคือ
อ๋อแต่มันช้าใช่ไหม
ขอ hotspot หน่อย
อ๋อ
ลสปอน เหมือนปิงแหละ ขอ Wi-Fi ร้านอาหารอ่ะ
โอ้โหพี่เคนอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแบบนี้คนดูต้องเยอะ
ประโยคแรกที่เข้าร้านอาหารขอ Wi-Fi หน่อย
นั่นไง cheap สุด
พี่ต้องเคมีนิชคุณเป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากเลยครับ
จริงเหรอ
ๆทำงานง่ายเนอะ
สุด
ยังไม่รู้จักมีนิชคุณเลยอะตั้งแต่นางมีนิชคุณไม่คุยอะไรเลยอะ นางแต่งหน้าเรียบร้อยมากเด็กตั้งใจทำงานสุด
ๆเรียบร้อยมาก อืม
นางกำลัง
จริงเหรอ
ตั้งสมาธิอยู่ว่าคืนนี้จะต้องพูดอะไรบ้าง สื่อเยอะมากนะเคเคต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการ training อ่ะให้เนี่ยไหน train สิคะภาษาฝรั่งเศสพอได้ไหมคะ
บองชูบอง
ๆได้แบบฝรั่งเศส
ชู บองชู
พูดเหมือนกู เลย
พูดถึงกูเลยสัส
<laughs> ได้แค่นี้
<laughs>
อ่ะแล้วถ้าเป็นสื่อจีน
เจ๊เคขอ
ถ้าเป็นสื่อ
ติดแต่เป็นหน่อย
นี่
จีนไหนอธิบายสิแนะนำตัว
หนึ่งสองสาม
你好你好吗我ชื่อปิง
ไม่ใช่เธอสิต้องเขาสิ
เอา
สอนเขาสอน
สอนเขา
อ๋ออุ้ยเขา
เพราะคราวที่แล้วอะ
วันตาหลันชิวอย่างเดียวเลย
เออตา
ชอบเล่นบาส
ชิวนะ
ฉันชอบเล่นบาสทุกงาน
เที่ยงไป
วอซี
ตาการ
วานตาฉิว
การหายใจ
เพราะว่าคราวที่แล้วตอนไปอิตาลีอ่ะก็คือ represento ไตแลนเดียไปแล้ว
นี่ไงพี่ก้องที่ทำตลกเลย
อะเค นี่เคทำอะไรเนี่ย อุ้ยวันนี้หน้าสดมากเลยอะเค ไปวิ่งมาตอนเช้าอะแก้มเลยแบบแก้มฝาดสุดๆเลยเนี่ย
สมา
เคทำอะไรวันเนี้ย
เปิดไป
เคไปถ่ายงานลับมาตอนเช้าหนึ่งงาน
งานรับคืออะไรอะเคงงอะ
ไม่บอกหรอกค่ะ ความลับ
ขึ้นไหนก็
ฮะ
แผนขึ้น
อ๋อ อ๋อ sorry sorry I'm so
จับไปให้นี่จับไปให้อยู่
so sorry ชีเซอร์
ชีเซอร์ชีเซอร์หรือกูนี่แหละเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
งานลับอะไรอย่างงงอะทำไมฉันไม่รู้อะ
เคก็รู้แต่เคลืมไงเคขี้ลืมมาตาย
โอ้โหเสียงต้องบอกว่าสูงแบบสุดๆ เควันที่30เคต้องเตรียมตัวด้วยนะ
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้ว
งานลับอีก
แปลว่า
หนึ่งงาน งานลับอีกหนึ่งงาน ไม่รับหรอก
รู้แล้วแปลว่าไม่รู้
รู้ วันนี้พี่ชามเพิ่งบอกครับ
เรียบร้อยค่ะ คุณมีนเอ้ยแต่คนตาทีนึงแล้วกัน
เคนเอาของพี่มินเก็บไปไหนอะ
อะไรครับ
รองเท้านางอะ
อ๋อ
อยู่ไหนอะ
นู่นไอ้คนนี้
โอ้ไม่เป็นไร นางบอกว่าโยนกล่องทิ้งไม่ได้เลย ไม่ต้องเอากลับ มีน้ำใจมากๆ นางกลัวแบกหนัก เอากลับ
ใช่
มาแต่รองเท้าพอ ค่อนข้างเป็นคนมีน้ำใจ
เอ้า ก็เดี๋ยวโดนบ่นอีกไง เนี่ย เม็ดเยอะต้องเอากล่องกลับอีก
อุ้ยเม็ดเยอะไม่ใช่คำพูดฉันเลย น่าจะเป็นชีเคน ไม่น่าใช่ฉัน อ่ะโอ
ตอนนี้ประเทศไทยร้อน
เค
ตอนนี้ประเทศไทยร้อนมากช่วยแบ่งความหนาวมาประเทศไทยเร็ว
มันมี PM อ่ะพี่ก้อง
มันมี PM มาเคออกไปสูดอากาศมาแล้วยัง
ที่นี่ก็มีนะ ตอนนี้ที่ไทยหนักมากเลย
ไม่ได้หมายถึงที่นี่ค่ะ หมายถึงที่ไทย
อ๋อ
ที่นี่ก็คือ
น่ากลัวมากตอนนี้
ใส่กิ๊ก
อืม
ใส่กิ๊กใส่กิ๊ก
แต่เคไม่น่าจะหนาวไหมถ้าเรียกตัวเดียว
อ๋ออ่ะเดี๋ยวจะไปแต่งตัวแล้วเค รอดูลุค finish look เดี๋ยวส่งให้ตรวจ
โอเค ได้ได้ครับ
bye เค